อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะในวันนี้ก็นำมาสอนวิธีการเพิ่มคนดูไลฟ์สดของในตัวแพลตฟอร์ม Facebook แต่ขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม ดอท คอม กันเนาะแล้วก็ได้ลิงก์ตัวเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานหรือว่าเข้ามาทำการตามกันได้เลยอ่ะแต่ถ้าเข้ามาก็ได้แล้วที่ในตัวเว็บไซต์ที่ในเว็บไซต์เขาที่ไม่ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกแต่สำหรับใครที่ได้เข้ามาแล้วอาจจะไม่มีสมาชิกก็ได้สามารถจะกดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่ตรงนั้นนี้ไปได้ อ่าแล้วเราก็ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่หน้าต่างตัวนั้นที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้กับเราและสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการสมัครสมาชิกกันไปได้และแถมหน้าต่างในการสมัครสมาชิกยังสามารถที่จะเลือกสมัครผ่านบัญชี Google ที่ไปได้อยู่ตรงนั้นนี้กันได้ด้วยหรือถ้าหากใครที่มีบัญชีกันอยู่แล้วที่ในตัวเว็บไซต์อยากให้ได้สามารถที่จะกดย้อนมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เป็นสมัครไปได้เลย อ่ะและก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เอช เอ็ม แล้วเรา ดอท คอม กันเนาะในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเราจะเป็นอย่างนี้กันเลยจะมีหมวดหมู่แล้วก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการแล้วก็เลือกใช้งานกันได้แบบนี้เช่นอย่างที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะเขาเนี่ยมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะดูกันได้ด้วยเพื่อได้เป็นยอดเงินที่เรามาใช้งานและทำการในส่วนต่างๆตรงนี้กันได้เนาะเช่นหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะไม่มีเพราะไม่ได้เติมเงินกันเอาไว้แต่หากใครที่เคยเข้าไปใช้งานกันอยู่แล้วที่ในตัวเว็บไซต์แต่ยอดเงินก็จะหมดกันไปก่อนที่จะมาทำการใช้งานอะไรในส่วนของด้านนี้หากว่าไม่มียอดเงินและยอดเงินไม่เพียงพอเนาะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนนี้ไปก่อนได้ที่หน้าต่างเติมเงิน อ่ะแล้วเราก็ได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการเติมเงินที่ตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ให้มาเติมเงินกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางไว้สำหรับในการเติมเงินกันได้ด้วยหากได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทางเขาได้มีช่องทางที่มาเป็นแบบนี้สามช่องทางให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกกันไปแล้วก็ให้ทำการเติมเงินหากว่ามีใครรู้จักช่องทางไหนและสะดวกช่องทางอะไรในการเติมเงินสามช่องทางนี้สามารถที่จะเลือกกันไปได้แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเลยเมื่อใครที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วที่ได้ตกอุตสาหเติมเงินไปเสร็จแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วสามารถที่ได้กดจอยกลับมากันได้เลยที่ส่วนทางเดิมเว็บไซต์ อ่ะแล้วเราก็ได้กดจอยกลับมากันได้แล้วที่ส่วนหน้าต่างเดิมเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมาเลือกที่ส่วนหมวดหมู่แล้วก็บริการเราต้องจะทำการกันได้เลยเนาะอ่ะก่อนอื่นเลยเราได้กดไปที่ส่วนหมวดหมู่แล้วเราต้องการก็คือการเพิ่มยอดคนดู stream ในส่วนของ Facebook เนาะเขาที่อยู่ตรงนี้เราก็จะขอเลือกอันนี้กันไปเลยก็แล้วกัน อ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ส่วนหมวดหมู่ที่นี้เราก็จะมาเลือกกันต่อที่ส่วนบริการบริการเขาได้ขึ้นมาเป็นที่เราจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้กันเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะพอเลือกขึ้นได้แล้วที่ส่วนหมวดหมู่และบริการกันแบบนี้ทีนี้ให้กดกลับมาที่ส่วนของไลฟ์สดของเรานะเพื่อทำการฟอกลิงก์ อ่ะแล้วเราก็ได้ลิงก์ไลฟ์สดเฟซบุ๊กเราก็มาได้แล้วทีนี้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางกันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป อ่ะแล้วก็พอได้เสร็จตรงนี้ก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้มากดสองพื้นที่ตรงนั้นนี้ไปได้เลย อ่าตอนแรกก็ทำซื้อได้แล้วแบบนี้นะคะแบบเพื่อนของเราเขาจะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เปรียบปีกันด้วยเนาะและแถมในการสั่งซื้อเราสามารถที่จะให้เช็คดูยอดสถานะกันได้ด้วยหากไม่ได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้ที่เขาว่าประวัติการซื้อ อ่ะแค่เราได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างประวัติการซื้อแล้วที่ในหน้าต่างตรงนั้นที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้เราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาดูเช็คดูยอดออเดอร์สถานะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปได้แบบนี้เลยเพื่ออย่างออเดอร์ที่ได้ทำการไปเมื่อกี้ทุกคู่ขอแจ้งบอกสถานะกันมาว่าเราดำเนินการเราสามารถที่จะดูแล้วก็รอเช็คไปก่อนได้เลยสักครู่ว่ามันจะรอเนาะเพื่อเป็นการดูยอดออเดอร์หรือว่าใครที่ได้เข้ามาดูยอดออเดอร์กันแล้วยอดออเดอร์อาจจะไม่ได้ขึ้นมาแบบนี้อาจจะมีการเขียนว่ายกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้องในยังไงในการสั่งซื้อหรืออาจจะไม่ทันได้สั่งซื้อกันเลยแต่ว่าเกิดมีปัญหาขัดข้องกันซะก่อนแล้วเนี่ยได้ก็ช่วยของตัวเว็บไซต์หากท่านผู้ชมเกิดมีปัญหาในการใช้งานของตัวเว็บไซต์สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงนี้ไปก่อนได้ที่คำว่าตั๋วของตัวเว็บไซต์เนาะเผื่อใช้งานกันไปแล้วสั่งซื้อไปแล้วยอดออเดอร์อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าสั่งซื้อกันไปยอดออเดอร์อาจจะมีการยกเลิกเนาะแค่ได้กดที่เข้ามากันแล้วที่ในส่วนของตัวที่ตรงหน้านี้ไม่ว่าจะมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงได้การใช้งานของตัวเว็บไซต์แค่ได้กดคลิกเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาพิมพ์หัวข้อแล้วก็คอนในตรงหน้านี้กันไปที่เราเกิดมีปัญหาแต่พอได้พิมพ์กันไปเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้ที่เราเกิดปัญหาในตัวเว็บไซต์เนาะแล้วทีนี้กดส่งตัวกันไปเท่านี้ง่ายๆจะเป็นการให้นะแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแกแอดมินกันไปได้แบบง่ายๆกันได้แล้วหรือว่าถ้ามีใครที่ได้เข้ามาใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรกันไปที่ในตรงเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีปัญหาและเกิดข้องเลยยังไงเลยเราจะได้ใช้งานตามตามเป็นปกติกันเลยและอาจจะบางคนสั่งซื้อกันมาแล้วยอดอาจจะขึ้นทันทีแล้วเนาะในตอนนี้เราเผื่อได้ใช้งานกันไปแล้วสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนจะให้เขาได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ตามตัวเองดูใครที่มีเพื่อนมีคนอยากอยากจะแนะนำก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ส่วนตรงหน้านี้ของเว็บไซต์กันได้ที่เขามาแนะนำเพื่อนเพื่อได้กดเข้ามากันแล้วทีนี้ก็แม่กดทดลองลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนหน้านี้ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองหรือเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาได้เข้ามาที่ในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะกันเอาไว้ไอ้ที่ได้ส่งกันเอาไว้เท่านี้ง่ายๆจะเป็นการแนะนำเพื่อนแล้วเนาะเออใครที่ได้เข้าไปใช้งานทำการสั่งเพื่อนอะไรกันไปอาจจะยังไม่ได้มาแนะนำเพื่อนก่อนเพราะว่ายังไม่ทันได้กลับไปเช็คดูยอดกันเลยเผื่อสั่งซื้อกันไปอยากได้เช็คดูยอดกันก่อนว่ายอดจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงก็ลองย้อนกลับมาดูกันได้นะว่าตอนนี้คนดูไลฟ์สดจะเพิ่มขึ้นมาหรือยังหรือว่ากำลังทำการเพิ่มขึ้นมาอยู่หรือยังเนาะ อ่าก็เหมือนจะทำการเพิ่มขึ้นมาอยู่นะเราลองนี้นะจะเช็คดูกันได้เนาะ อ่ะก็จากเมื่อกี้มีอยู่แค่สองประเดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาเป็นยี่สิบแปดกันเลยเนาะเดี๋ยวต้องคอยดูเช็คกันอีกสักรอบเลยเนาะ อ่าเหมือนกันการเพิ่มขึ้นมาให้กับเราเนาะก็เพิ่มขึ้นมาถึงครึ่งนึงกันแล้วก็เป็นสามสิบกันแล้วแบบนี้ อ่ะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะหลังจากเธอท่านได้ซื้อกันไปนะคะเราจะคู่เนาะตอนนี้คนดู stream ไลฟ์สดของใน Facebook ของเราเพิ่งได้เดินการเพิ่มขึ้นมาจนขึ้นมาเป็นสามสิบแล้วเนาะก็จากที่หนึ่งหรือสองก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบกันแล้วแล้วก็จะขึ้นมาเรื่อยๆจนไปถึงครึ่งหรือว่าจะครบตามจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปเลยเนาะจะขึ้นมาแบบนี้กันเลยอ่ะแล้ววิธีตัวในการทำก็ไม่ได้ยากเลยด้วยเผื่อว่ามีใครได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจอยากที่จะเข้าไปใช้งานหรือว่าจะเข้าทำตามกันหรือว่ายังไงก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่เจ้าของลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้ไปได้สามารถได้มาใช้งานทำตามกันได้เลยเดี๋ยวหากได้เข้ามาใช้งานทำตามกันอยู่แล้วเกิดปัญหาในสัตว์ข้องอยากให้สามารถที่จะให้ไปแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแก้จริงก็ได้กับในส่วนของตัวได้แนะนำกันเอาไว้ อ่ะแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอของในวันนี้เราก็ไม่รู้จะพูดมากด้วยหากว่าวันนี้อาจจะพูดผิดไปหรืออาจจะพูดอะไรเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยเนาะที่ทางท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูคลิปจนจบถึงตอนนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะ